เอ้ยไปสมโภชพระมา ง่วงนอนผู้พุ่นย่างก็ไปถามเขา
จำได้อยู่ไปทางไปเรียน
<laughs> คุณยาย <laughs> คุณยายหลงทางคุณยายไปสมโภชพระมาหาเฮือนบ่เห็นตอนนี้ <laughs> หาถามกันเบิ่งฮู้อยู่บ่คะฮู้ทางอยู่บ่
ไปไปเลี้ยวอยู่นั่น
นี่นี่ถามนี่มาเว้าให้ฟังแหน่หากัน แล่นไปฮอดบักคำกลางล่ะเดี๋ยวนี้โง่มานี่ <laughs> แม่หมอสุกบ่ แม่นค่ะ <laughs> หับมาตั้งแต่
นั่นนั่นไปเข้าซอยวัดนั่น หน้าเรา ไปเข้าซอยวัดมันมีป้ายวัดอยู่ดอก
วัดหยังค่ะ
วัดทองมันเหลือง
ว่าสันแน่ว่ามันวัดบันปะไหว <laughs> คุณยายพาไปหอบักคำกลาง
แล้วไปสมโพธิพระไส
เพิ่นไปสมโภชพระเพิ่นก็อยู่เฮือนคุณนันทาเขาพารถมาฮอดหันเพิ่นก็ย่างมาหาฮอดเถียงยายเพียนหาบักพี่บ่เห็นเพิ่นว่าเพิ่นก็ย่างมาหน้า หัวยาง
แล้วขี่รถที่เราหลงทาง
ทางสตานำก็เลยว่าคุณยายสิไปใส่หดน้ำอยู่
เออ
หดก็เลยว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิย่างเมื่อเมื่อไปใส่ไปหนูไปส่งแล่นฮอดบักคำกลางมาแล้วหลง <laughs> ไปไปไปนี่เนาะ
มันเหลืองบ่ไกลดอกมันสิมีแห่นคนได้หลายดอกเดียวกว่า
ซอยวัดเนาะ
แม่นวัดห้องมันเหลือง
อันเขาเจ้าพาไปอยู่ตอนไป
เขาบ่เอิ้นเอาเหล้าบ่
บ่บ่บ่เข้าไปทำงาน เขาไปทำงานเขาไปส่ง
ไปก็เลยปัญญา
เออ มาคุณแม่
งานนั่น
เออ <laughs> ใครอยู่จักกัน
เขาอยู่กับไปวัดนี่น้ำกันพ่อเราเรื่อยนี่ไม่ใหญ่นี่แล้ว
โอเคค่ะ
มาวัดเหลืองนี่
มาคุณยายขึ้นรถ <laughs> โอ้ยเนาะ
เราขี่รถหลายเราหลงทาง
ผู้อันผู้ผู้ไปส่งนี่บ่รู้เรื่องเลยนั่นน่ะเออบ่รู้พื้นที่ เออเพิ่นก็หลง ไปฮอดบักคำกลางว่าห้องมันเหลืองเขาก็สี่มาพี่ <laughs> อ่ะคืนแม่คืน
เที่ยวอยู่นี่เขาหู